สวัสดีค่ะชาวราศีกรกฎวันนี้แม่หมอจะมาดูดวงประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ให้กับชาวราศีกรกฎนะคะซึ่งชาวราศีกรกฎก็คือคนที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก กรกฎาคมถึงวันที่ สิบหก สิงหาคมโดยประมาณนะคะ เอ่อคือชาวราศีกรกฎนั้นเป็นภาพรวมภาพกว้างเท่านั้นนะคะที่แม่หมอดูไม่ใช่เฉพาะบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะไม่ได้เฉพาะเจาะจงนะคะอาจจะเป็นเรื่องราวของภาพรวมภาพกว้างที่อาจจะตรงหรือไม่ตรงหรืออาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรืออาจมีการสลับกันได้ด้วยเช่นกันนะคะ ถือซิว่าถ้าสิ่งไหนที่เป็นสิ่งที่ดีต่อใจก็น้อมรับพลังงานบวกๆสิ่งไหนที่ไม่ดีต่อใจก็อาจจะปิดคลิปหรือไม่ก็ดูเพื่อความสนุกสนานเพื่อความบันเทิงอาจจะมีเรื่องราวของการมีคติสอนใจได้บ้างด้วยเช่นกันนะคะ ก็เดือนมีมิถุนายนนะคะในเรื่องการงานการเงินโชคลาภสุขภาพและความรักนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามันเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องอะไรบ้างในเดือนนี้เป็นยังไงบ้างนะคะเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ เอ่อเริ่มต้นก็คือชาวราศีกรกฎนั้นเป็นคนที่ชอบเงินมากเลยนะคะหมายความว่าชอบในการหาเงินหาทองชอบแล้วก็มีความที่เป็นการจัดการระเบียบเรียบร้อยในเรื่องของการเงินบริหารจัดการในเรื่องของการเงินดีนะคะเป็นคนขี้เหนียวนะคะคนราศีกรกฎอาจจะเป็นคนขี้เหนียวบางคนบางท่านนะคะรู้สึกว่าถ้ามีใครยืมเงินแล้วจะติดตามตัวตลอดเลยนะคะรู้สึกว่าจะเป็นคนที่ มีลักษณะของการที่ว่าเป็นคนที่คือ ถ้าให้ใครยืมเงินไปก็จะติดตามตลอดนะคะคือคนคนนั้นก็จะไม่หลุดพ้นจากคนคนนี้นะคะถ้าใคร ยืมเงินของชาวราศีกรกฎชาวราศีกรกฎต้องเอาคืนได้แน่นอนนะคะเพราะว่าเขาเป็นคนขี้เหนียวสักหน่อยนะคะเป็นคนที่มีความตระหนี่ถี่เหนียวเป็นคนที่ว่ารู้จักค่าของเงินหมายความว่าเป็นคนประหยัดมัธยัสถ์เป็นคนที่สามารถจัดระเบียบในเรื่องของการเงินได้ดีนะคะคุณอาจจะแบ่งเงินออกเป็นก้อนๆไว้สำหรับเผื่อเวลาฉุกเฉินเวลาจำเป็นเวลาที่ต้องใช้จ่ายนะคะคุณก็เป็นคนที่รักเรื่องของการหาเงินหาทองเป็นอย่างมากเลยนะคะและบางคนบางท่านนั้นนะคะมีเรื่องราวที่ต้องตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นกับชีวิตของคุณอาจจะเป็นสองทางเลือกที่คุณจะต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งเช่นว่าคุณไปสมัครงานไว้สองที่นะคะแล้วทั้งสองที่นั้นก็เรียกคุณเข้าไปทำงานทั้งสองที่เลยคุณต้องตัดสินใจว่าจะเลือกสิ่งไหนดีที่ดีสำหรับคุณนะคะหรือบางคนบางท่านมีเรื่องราวของความรักเกิดขึ้นซึ่งมันเกิดขึ้นมาพร้อมๆกันทั้งสองคนเข้ามาในชีวิตนะคะคุณต้องตัดสินใจเพื่อสร้างสมดุลให้กับชีวิตของคุณคุณไม่สามารถที่จะเอาสองคนทีเดียวเลยนะคะจับปลาสองมือมันอาจจะไม่ได้ทั้งสองเพราะฉะนั้นคุณต้องเลือกสิ่งใดสิ่งหนึ่งเข้ามาในชีวิตนะคะอาจจะต้องเลือกคนใดคนหนึ่งยอมตัดอีกสิ่งหนึ่งเพื่อให้ได้มาอีกสิ่งหนึ่งนะคะแล้วบางคนบางท่านนั้นมันก็มีเรื่องราวของการที่มีความทุกข์ร้อนในเรื่องของปัญหาต่างๆเกิดขึ้นกับชีวิตของคุณหรือคุณอาจจะไม่ค่อยสบายในช่วงจังหวะนี้อยากจะไปพักผ่อนอยากจะไปเยียวยาอยากไปรักษาตัวนะคะไปที่ไกลๆไปที่ไหนสักแห่งหนึ่งเพื่อเยียวยาปัญหาของตัวเองให้มันได้มี พลังมีกำลังกายที่แข็งแรงเกิดขึ้นหรือในเรื่องปัญหาการ อะไรต่างๆที่เกิดขึ้นภายในครอบครัวคุณรู้สึกว่ามันวุ่นวายมันปวด มันปวดศีรษะมันคือมันเครียดคุณก็บอกว่าอยากจะไปพักผ่อนที่ไหนสักแห่งหนึ่งนะคะเพื่อให้มันได้คลายเครียดเพื่อให้เวลามันได้รักษาด้วยเยียวยาปัญหาของคุณนะคะหรืออาจจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความรักนะคะที่ทำให้คุณอกหักที่คุณช้ำรักนะคะคุณอาจจะต้องไปรักษาตัวรักษาเยียวยาปัญหาหัวใจของคุณนะคะความรักมันไม่สามารถตัดได้เพียงในระยะเวลาอันสั้นนะคะมันต้องใช้เวลาในการที่จะเยียวยาหัวใจเวลาเท่านั้นที่จะช่วยเยียวยาคุณได้นะคะสำหรับบางคนบางท่านนะคะ และบางคนบางท่านนั้นนะชาวราศีกรกฎนะคะก็มีหนี้สินเกิดขึ้นด้วยนะคะเป็นหนี้สินที่คือประมาณว่า บางคนบางท่านคือคนเรามันมีบุญวาสนาไม่เท่ากันนะคะบางคนนั้นในชาวราศีกรกฎมีหลายล้านคนเพราะฉะนั้นมันเรื่องของบุญวาสนาเรื่องของบารมีแต่ละคนมันไม่เท่ากันอยู่ที่การกระทำของตัวเองทั้งในอดีตชาติปัจจุบันชาตินะคะเพราะฉะนั้นบางคนบางท่านก็มีเรื่องของหนี้สินเข้ามาเกี่ยวข้องอาจจะเป็นหนี้สินที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการใช้จ่ายภายในครอบครัวหรือหนี้สินที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการทำธุรกิจก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะคะเพราะฉะนั้นคุณก็ต้องอดทนแล้วก็พยายามหาเงินทองทำงานมาเพื่อปลดหนี้นะคะก็เป็นเรื่องราวของชาวราศีกรกฎบางคนบางท่านนะคะแล้วบางคนบางท่านนั้นก็มีความหวังนะคะว่าจะเกิดเรื่องราวที่ดีเกิดขึ้นสำหรับคุณในอนาคตข้างหน้านะคะความหวังของคุณจะเป็นจริงนะคะแต่ต้องรอนิดหนึ่งรอจังหวะที่มันถึงนะคะเวลาที่มันใช่เวลาที่มันพร้อมจังหวะนั้นจะมาถึงคุณมันอยู่ที่โชคชะตาของคุณด้วยนะคะเพราะฉะนั้นคุณหวังสิ่งใดไว้สิ่งนั้นจะสำเร็จสมประสงค์แต่ก็ใช้ ระยะเวลาในการรอคอยสักนิดหนึ่งนะคะ บางคนบางท่านที่ว่าสองทางเลือกนั้นนะคะเพราะว่ามีรักสามเศร้านะคะเกิดขึ้นทำให้รู้สึกเจ็บปวดทุกข์ทรมานรู้สึกว่าต้องออกจากปัญหาตรงนี้นะคะต้องไปที่ไหนสักแห่งหนึ่งเพื่อตัดใจตัดสินใจที่จะไม่เอาด้วยนะคะเพราะว่ารู้สึกเจ็บปวดทุกข์ทรมานกับปัญหานี้เหลือเกินมันเจ็บปวดนะคะรักสามเศร้าเพราะฉะนั้นเราจะต้องถอยออกมาหนึ่งคนนะคะคนใดคนหนึ่งถอยออกมาแล้วก็ไปเยียวยาหรือเขาเลือกตัดสินใจเลือกนะคะหรือเขาตัดสินใจเลือกคนใดคนหนึ่งเมื่อเขาตัดสินใจเลือกไปแล้วคนใดคนหนึ่งอีกคนก็ต้องไปเยียวยาปัญหาหัวใจนะคะไปรักษาตัวไปพักผ่อนไปให้ระยะเวลามันช่วยผ่อนคลายช่วยเยียวยานะคะนั่นก็เป็นเรื่องราวของชาวราศีกรกฎบางคนบางท่านนะคะ อืม ส่วนบางคนบางท่านนั้นนะคะก็มีงานภาระแบกเยอะเอ่อมากมายเลยนะคะเป็นงานที่มันเต็มไปด้วยความหนักความเหนื่อยความเครียดความซีเรียสเป็นงานที่เขามอบหมายให้มาแบบเยอะแยะหรือคุณอาจจะทำธุรกิจของคุณเองเป็นงานที่มันขยายหลายสาขาทำให้คุณต้องควบคุมดูแลคุณต้องรับผิดชอบคุณต้องเอ่อรับภาระในการดูแลในเรื่องของงานของคุณในธุรกิจของคุณก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะคะบางคนบางท่านนะคะ เอ่อแล้วบางคนบางท่านนั้นนะคะก็มีเรื่องราวของการที่ว่าเอ่อมีความมั่นคงในชีวิตแล้วนะคะเป็นการสร้างความมั่นคงให้กับชีวิตไปได้ ในการสร้างงานให้มั่นคงสร้างบ้านให้มั่นคงมีครอบครัวที่สมบูรณ์แบบแล้วนะคะแต่คือครอบครัวนี้ก็อาจจะต่อไปอนาคตข้างหน้าอาจจะร่ำรวยกว่านี้หรืออาจจะประมาณไหนก็แล้วแต่บุญวาสนาแต่ละคนนะคะแต่ช่วงจังหวะนี้ก็คือบางคนบางท่านก็มีความพร้อมในมีความมั่นคงในเรื่องของการงานในเรื่องของบ้านในเรื่องของครอบครัวเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับบางคนบางท่านนะคะ แล้วก็ มีคนรักเก่าหวนคืนนะคะสำหรับบางคนบางท่านนะคะชาวราศีกรกฎคนรักเก่าของคุณนั้นอาจจะขอกลับคืนดีหรือคุณนั้นขอกลับคืนดีกับคนรักเก่านะคะคิดถึงคนรักเก่าคนรักเก่ามาหาคนรักเก่าหวนคืนกลับมานะคะหรือว่าคุณนั้นกลับไปหาคนรักเก่าหรืออาจจะพบรักกับคนที่เป็นคนต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศต่างชาติคนที่แตกต่างกันด้วยสัญชาติด้วยสัญชาติหมายถึงว่าอาจจะเป็นต่างชาติอาจจะเป็นคนละชาติกันหรือเป็นความ คือประมาณอายุต่างกันมากมายอะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะคะแล้วสรุปแล้วก็คือคุณได้รับความรักจากใครสักคนหนึ่งมาหยิบยื่นให้กับคุณนะคะในช่วงของมิถุนายนนี้เป็นต้นไปนะคะหรือบางคนบางท่านก็ได้รับแล้วนะคะหรือบางคนบางท่านกำลังจะหยิบยื่นความรักนี้ให้กับใครสักคนหนึ่งนะคะอาจจะเป็นตัวคุณเองที่ไปหยิบยื่นให้เขาหรือเขาหยิบยื่นให้คุณนะคะแต่ความรักนี้มันเป็นความรักที่เพิ่งเริ่มต้นเท่านั้นเพราะฉะนั้นต้องใช้ระยะเวลาในการดูกันสักหน่อยหนึ่งนะคะว่ามันจะไปกันรอดไหมหรือมันจะ ไปกันแล้วไปกันได้สู่เรื่องของการที่จะคบค้าสมาคมเป็นแฟนตัวจริงแล้วก็ได้แต่งงานกันต่อไปในอนาคตข้างหน้าก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะคะก็ขอให้ชาวราศีกรกฎทุกคนทุกท่านมีแต่ความสุขความโชคดีตลอดไปนะคะสำหรับวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ